สวัสดีครับ วันนี้วันสุดสัปดาห์นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุป ภาพรวมเงินยูโรกันนิดหนึ่งนะครับ เมื่อวันศุกร์นะครับ เป็นปิดเป็น bull doji นะครับ แล้วก็ week นี้โดยภาพรวมเนี่ยเป็น bull bar close ใกล้ high นะครับ เพราะว่า week ก่อนหน้านี้นะครับเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่ 16 เมษเนี่ยนะครับ ขึ้นปิดวันที่10 23 เมษเนี่ยมันเป็น bull bar นะครับ มีหางข้างบนนิดนึงนะครับ แต่ก็เป็น strong body นะครับ เป็น body ที่ใหญ่พอสมควรนะ week ถัดมาเนี่ยเป็น follow through นะครับ เป็น follow through bar ของ week ก่อนนะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ย อพอมันปิดที่ใกล้ high ด้วยเนี่ยทำให้มันเป็น consecutive bull bar ที่ strong ขึ้นมานะครับ bear ที่เห็นตรงนี้ชุดนี้ที่ลงมาเนี่ยที่ short ลงมาเนี่ยเมื่อเห็นแบบนี้เนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่าไม่ชอบแล้วนะครับ ไม่อยากจะถ้าผมเป็น bear ที่ short ข้างบนนะครับ ผมไม่อยากที่จะถือ position แล้วนะครับ ถ้าลงมาเนี่ยผม ตั้งใจจะ exit แน่นอนนะครับ ซึ่ง เพราะฉะนั้นเมื่อ bear คิดอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ bull เนี่ยรู้ bull ก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นข้างล่างเนี่ยน่าจะมี buyer มากกว่า seller แน่นอนนะครับ แม้ว่าจะ deep pullback ลงมาก็ตาม ตอนนี้เหมือนเป็น small pullback bull trend แล้วผมก็เนี่ย จะสังเกตว่าเราตีเส้นที่ tight ตรงนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับ ตั้งแต่ขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยขึ้นมาเนี่ยตั้งแต่ทั้งอาทิตย์เนี่ยยังไม่มีการแตะเส้น bull trend line นี้เลยนะครับ ทำให้เห็นชัดเจนว่า small pullback bull trend นี้ยัง strong นะครับ แล้วก็เมื่อวันศุกร์เนี่ยผมเล่น day trade เนี่ยผมโดนกิน stop จริงๆ ผมกะเล่นลงมาไม่ไกลเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวท้ายๆ เดี๋ยวเราไปดูใน time frame ย่อยๆ จะเห็นว่าผมพลาดยังไงนะครับ จริงๆ ผมเล่น short เนี่ยกะว่าไม่ได้ไกลนะไม่ได้เล่นต่ำกว่า low ของวันที่ 26 ด้วยซ้ำนะครับ ผมกะว่าจะลงมาแค่นิดหน่อยแล้วก็จะ take profit แล้ว ปรากฏว่ามัน reverse ขึ้นมา strong แล้วก็ขึ้นมากิน stop ของข้างบนทำให้ผมรู้ว่า bull เนี่ย strong มากกว่าที่ผมคิดเยอะนะครับจริงๆ ผมก็ bet ว่าอาจจะมี reversal ลงมาอีกหน่อยนึงนะครับแล้วค่อยดีดกลับนะครับ ไม่ได้กะว่าลงมาไกลเลยนะครับ คือกะเล่นแค่ day trade ช่วงสั้นแค่นั้นเองนะครับ ยังโดนกิน stop ได้นะครับทำให้ผมรู้ว่า bull เนี่ย strong นะ อันนี้เป็น strong bull แล้วนะครับเพราะฉะนั้น bet ได้เลยนะครับว่าข้างล่างเนี่ยจะมี buyer มากกว่า seller แน่นอนนะครับ นะครับ ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเรา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้มันเพิ่ง test high ของวันที่ 5 นะวันที่ 5 เมษเห็นไหมฮะเนี่ย นะครับ มันยังมีโอกาสนะครับเนี่ย ที่ผมบอกนะครับ มันจะขึ้นไป ที่ high ของวันที่ 21 เห็นไหมครับเนี่ย high ของวันที่ 21 เนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Bull เนี่ยถึง buy นะครับ bull ถึงรีบ buy pullback ชุดนี้นะครับที่ผมเล่น short ลงมายังไม่ทันไรเนี่ย รีบซื้อกลับขึ้นไป เพราะว่า bull รู้ว่าเนี่ย วันที่20 25เนี่ยมันลงมานะครับ test high ของวันที่ 5 นิดเดียวแล้วก็ดีดขึ้นไปเลยเห็นไหมครับ แล้วก็ขึ้นไปปิดเกือบจะครึ่งหนึ่งของบาร์นะครับ เมื่อ bull เห็นแบบนี้นะครับ แล้วก็วันถัดมามี bull bar close ใกล้ high นะครับ พอวันที่ 27เนี่ยพอมันช่วงเช้ามันขึ้นไปเบรกเหนือ high ที่ 24นะแล้วมันลงมาเนี่ยไม่เท่าไหร่เลยนะครับ แล้วก็โดนซื้อกลับ นะผมเล่นชุดที่ลงมาช่วงระหว่างวัน นะครับใน Asian Market ถึง European Market ในช่วงนั้นนะครับ ยังไม่ทันได้กำไรนะครับเนี่ย ถือว่าเป็นความ จะว่าไปก็ไม่ถึงกับโชคร้ายครับ คือประมาทไปหน่อยใช้คำนี้ดีกว่านะครับ ทั้งนี้ผมก็รู้ว่ามันมีความเสี่ยงในการเล่น short ในกราฟแบบนี้นะครับ ผมก็ต้องระมัดระวัง ไม่ short ที่ low เกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นณตอนนี้นะครับผมมองว่า ตอนนี้ bull เนี่ยพยายามจะขึ้นไป target คือวันที่ 21 April High นะครับ หรือขึ้นไปเหนือ high ของวันที่ 31 จริงๆ high ของวันที่ 31 เนี่ยจะเป็น high ที่สำคัญที่สุด ในช่วงแรกของ bull นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ bull ขึ้นไปเหนือ high ของที่ 31 ได้โดยขึ้นไปเบรกเนี่ยครับเส้นสีฟ้าเนี่ยนะครับ channel ใหญ่เนี่ยนะครับขึ้นไปได้นะครับ แม้ว่าจะกลับลงมาเนี่ย bear ทั้งหมดเนี่ยที่เคย short ลงมาเนี่ยจะสงสัยทันทีว่า เป็นไปได้นะครับที่ตลาดเนี่ยจะไม่ลงไปลึกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย downside จะเริ่มมีจำกัดลงแล้วนะครับ แล้วก็ ตอนนี้มันอาจจะเป็น trading range หรืออาจจะเป็น bull trend ก็ได้นะครับ มากกว่าที่จะเป็น bear trend แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ผมที่คิดว่า bull เนี่ยยังมอง target ที่สูงกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับ คือ high ที่ 31 นะครับ การที่จะขึ้นไปเหนือ high 31 ได้นะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะครับ ถ้าสัปดาห์หน้าเป็น bull bar close ใกล้ high อีกนะครับ ขึ้นเป็นชันๆ ขึ้นต่อไปจนถึง high ที่ 21 เลยอย่างเงี้ยนะครับทำ parabolic wedge top ที่ high ที่ 21 นะ แม้มันจะ reverse ลงมาเนี่ย ผมคิดว่ามันขึ้นไป ข้างบนได้เลยนะครับ เพราะเหตุผลเพราะว่าถ้ามัน strong break ขึ้นไปนะครับ แล้ว reverse ลงมาไม่ลึกเกินไปนัก มันก็จะมี measure move ตรงนี้นะครับเนี่ย measure move ที่เกิดขึ้นจากช่วงนี้ทั้งหมดเนี่ยอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้าถ้าเบรกพัวขึ้นไปเลยเนี่ยมันถ้าวัด measure move target เนี่ยมันจะวัดได้ขึ้นไปถึง 31 มา high เลยเห็นไหมครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสัปดาห์หน้าจะเป็นตัวชี้วัดว่าจะเป็น Good follow through week หรือเปล่านะครับซึ่งเป็นไปได้นะครับ เพราะอาทิตย์หน้าเนี่ยผมยังไม่แน่ใจ ผมรู้แต่ว่ามันต้องขึ้นนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันจะ pull back ลงมาอีกนิดนึงก่อนแล้วค่อยขึ้น หรือว่าจะขึ้นไปเลย อันนั้นคือสิ่งที่ผมไม่รู้ แต่ที่ผมรู้คือภาพรวมเนี่ยมันยังขึ้นอยู่ นะครับ แม้มันจะลงมาข้างล่าง ผมก็ bet ว่ามี buyer มากกว่า seller เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยใครเทรดเงินยูโรตอนนี้ต้องพยายามมองหน้า long แล้วนะครับ ไม่ ใครที่เล่น short ต้องมีประสบการณ์นะครับ ต้องถือว่าต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการเทรด พอสมควรถึงจะเล่น short ในตลาดแบบนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้น เหมือนวันก่อนที่ผมบอกผมโดนกิน stop เพราะผมเล่น short เพลินไปหน่อยนะครับ นะเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงก็ได้ครับ มาดูกันนิดนึงเอ้ยเดี๋ยวดู weekly chart ก่อนดีกว่าเนาะ เรายังไม่ได้ดู weekly chart เนาะเห็นไหมมันเป็น strong bull เมื่อสัปดาห์ก่อนหน้าเห็นไหมมันมีหางข้างบนนิดนึง หางของสัปดาห์นี้เนี่ย น้อยกว่าหางสัปดาห์ที่แล้วด้วยเนาะ คือแสดงเห็นโมเมนตัมไม่ได้ลดลงเลยเห็นไหมครับ body ใหญ่พอๆกันแบบนี้ body ไม่ได้ลดลงนี่ยังไม่ได้เข้า channel phase เลยนะครับเนี่ย นี่ยังอยู่บน spike เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมัน pull back ลงมาเนี่ย แน่นอนนะครับเมื่อมัน pull back ลงมาเนี่ย bull ที่เห็น 2 บาร์เนี่ยจะมองว่าชุดที่ลงมาเนี่ยเป็น pull back มากกว่าที่จะเป็น resumption of bear นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันลงมาเนี่ย buyer ก็จะ ดักซื้อตรงนี้นะครับ เพื่อเล่นขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ตลาดมัน bear เริ่มโชว์ว่า bear กำลังไอ้ bull นะ bull เริ่มโชว์ว่า bull เนี่ยกำลัง control market แทน bear แล้วนะครับต้องขึ้นไปสูงกว่านี้พอสมควรนะครับ bear ถึงจะกลับมาใหม่นะครับ ตอนนี้ bear ผมคิดว่าถ้าลงมาเนี่ย bear จะ exit แล้วก็ ถ้า bear จะ short อีกที ผมว่าน่าจะอยู่ข้างบนนะครับ ก็คือ น่าจะเริ่มเล่น short กันที่ high ของวันที่ 21 ซึ่งจะตรงกับแถวแถวไอ้20 week EMA นะครับ ใกล้ๆกัน หรือไม่งั้นก็ขึ้นมานี่เลยนะครับ ขึ้นมา short แถวแถว high ของวันที่ 31 มาเลยนะครับ ซึ่งอันนั้นนะสำคัญกว่า นะครับ เดี๋ยวเรา ก็ต้องมาตามดูกันเรื่อยๆนะครับว่า bull เนี่ยจะทำได้ดีแค่ไหน แต่ตอนนี้ถือว่าดี ในระยะ 2 สัปดาห์นี้ถือว่าดีมากนะครับ ดีมาก ผมใช้คำว่าดีมากเลยนะครับ แล้วก็ ผมว่ามัน มีโอกาสที่อันนี้จะเป็น low ต่ำสุด ก็ได้นะครับ ถ้ามันยังคง keep ขึ้นไปเรื่อยๆ เป็น small pullback bull trend ขึ้นไปเรื่อยๆได้นะครับ เราไปดู time frame เล็กๆกันนิดนึงนะครับ ที่ว่าทำไมผมถึงผิดพลาดอะไรนะครับ ผม short ตรงนี้ครับเนี่ย ผม short ช่วงประมาณ2ทุ่มซึ่งปกติช่วงประมาณทุ่ม2ทุ่มเนี่ยผมจะไม่เทรดแล้วนะครับ แต่บังเอิญพอผมไปมองเปิดกราฟมาแล้วผมเห็นมันเออมันดีมัน reverse กลับขึ้นมานะครับทำให้ผมรู้สึกว่าเออ แหมมันดูเนี่ย Tight มากเลยนะครับ leg เนี่ยที่ลงมา แล้วก็อยู่ต่ำกว่า EMA เยอะนะครับนี่มันแค่เพิ่งกลับมา test EMA เองนะครับ ผมเลยกะว่าเนี่ยทำ high low เนี่ยแล้วผมก็ short ลงมานะครับ ผมกะว่าเล่นแถวๆนี้เองนะครับเนี่ยถึงประมาณนี้นะครับ ไม่ได้เล่นไกล ไม่ได้เล่นต่ำกว่า low ของวันที่ 26ถึง24 ด้วยนะครับ ผมกะว่าเนี่ยน่าจะลงมาแถวๆเส้นนี้นะ เส้นล่างที่ผมตีไว้เนี่ยเส้นนี้นะครับนะสักนิดหนึ่งเนาะแล้วผมก็ exit ไม่ได้เล่นแบบโอ้กะลงมานี่เลยนะครับ เปล่านะครับ เล่นแค่นี้นะครับ ปรากฏมันพอเปิด position short ไว้เสร็จปุ๊บผมก็ตั้ง stop ไว้ตรงนี้นะครับ กะว่าไม่โดนชัวร์นะครับก็ตั้ง stop ไกลพอสมควรนะครับ แล้วก็กะว่าเล่นเนี่ยเล่นลงมาตรงนี้น่าจะถึง target ก่อนที่จะกลับขึ้นไปกิน stop ผมได้ ผมก็เลยปิดคอมแล้วก็ hold ไว้โดย rely on stop ตรงนี้แล้วก็ rely on target ตรงแถวๆนี้นะครับ ปรากฏว่ามันย่ำย่ำนะครับเนี่ยแต่จริงๆ คือถ้าผมดูละเอียดใน time frame 15 ผมจะรู้ว่าอันตรายเหมือนกันในการ short เพราะว่าเนี่ยมันมี strong break 2 bar เห็นไหมครับ มี break แล้ว follow through ขึ้นมาเนี่ย แล้วมันเป็นเหมือน small pullback bull trend เลยนะครับ ผมควรจะระมัดระวังมากกว่านี้ แต่ว่าเนื่องจากผมก็ไม่ได้ดูนะครับ แล้วก็ short เสร็จผมก็วาง stop แล้วก็วาง target แล้วก็ปิดคอม แล้วก็ไปอาบน้ำไปอะไรนะครับ ปรากฏว่าเปิดมาดูอีกทีมันขึ้นไปกิน stop ผมตรงนี้เรียบร้อยเลยครับ ขึ้นไปเสร็จลงกลับลงมา <laughs> เจ็บใจมากนะครับ เพราะว่ามันกิน stop เรากลับมาที่เดิมต่ำต่ำกว่าที่เราเปิดจริง ๆ คือถ้าไม่ exit ข้างล่างเนี่ย เราจะมีกำไรนิดหน่อยด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าไม่ได้ exit ตรงนี้มันดันไปกิน stop ซะก่อนนะครับเสียไป 30 pip เลยนะครับ จากที่ผมวางตรงนี้นะครับ คือผมวางเนี่ยผมกะว่า stop ผม 30 pip target ผมก็เท่ากันเลยนะครับ 30 pip เหมือนกัน ผมก็กะว่าน่าจะได้ 30 pip ปรากฏเสีย 30 pip แทนนะครับ ก็ทำให้เสียตังค์ไปเยอะเหมือนกันนะครับปกติผมส่วนใหญ่ที่ผมวางผมไม่ค่อยวาง stop ไกลแบบนี้นะครับ ผมก็มักจะเสีย stop ประมาณแค่ 10 pip นะครับ แค่นั้นเองนะครับ10 15 pip เนี่ยเต็มที่สำหรับ stop ผมปรากฏเที่ยวนี้ผมวาง stop ไกลนะครับกล้านะครับ แล้วก็กะเล่นตรงนี้นะครับ ซึ่งจริงมันก็เป็น strategy ที่อันตราย เพราะว่าท่านจะเห็นเส้น bull channel ที่ผมตีไว้ตั้งแต่วันก่อนเห็นไหมครับเนี่ยนะมัน break bull channel ขึ้นไปแล้วมันกลับลงมาที่ขอบล่าง channel การที่ผมมา short ใกล้ๆครึ่งล่างของ channel เนี่ยมันเป็นอันตรายอยู่แล้วนะครับ ที่ผมจะต้องระวังนะครับ แต่ผมควรจะอยู่เฝ้าดูมันด้วยนะครับ ไม่ควรจะประมาทนะครับ แต่ผมก็เปิด position แล้วผมก็ไม่ได้เฝ้าดูมันนะครับ ซึ่งการนี้ครับเป็นเรื่องที่เจ็บใจนะครับ แล้วก็ทำให้มันโดนกิน stop ไป นะครับ เพราะฉะนั้นการ short ที่ใกล้ๆ low ของ trading range เนี่ยมันจะเป็นอันตรายแบบนี้นะครับจะทำให้ผมรู้ว่าเนี่ยพอขึ้นไปเสร็จปุ๊บลงมาเห็นไหมครับ มัน strong ตรงนี้ลงมาเนี่ยมันก็ fail อีกเห็นไหมครับมันเหมือน small pullback blue trend พอลงมาที่ low fail อีกนะครับ นะครับ ขึ้นใหม่ๆเห็นไหมครับ นะครับถ้าตอนแรกผมไม่ได้วาง stop ตรงนี้นะผมไปวาง stop ข้างบนเนี่ยผมลงมานี่ถ้าผมไม่ได้ exit เนี่ยพอปิดตลาดผมก็มันก็ติดลบอยู่ดีเห็นไหมครับมันก็ขึ้นมาเหนือ position ผมอยู่ดีนะตอนนี้ผมก็ยังตัวแดงอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้น ใครที่เล่น short เนี่ยก็ต้องดูนะครับว่ามี strong ขึ้นไปสวนแบบนี้เนี่ยลงมาบางทีมันทำ high low นะครับแล้วก็ทำ high low major trend reversal ขึ้นไปก็ได้ นะครับ ในตลาดก็มักจะชอบเป็นแบบนี้นะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับว่ามันจะขึ้นไปเลยหรือเปล่า หรือจะแกว่งลงมาอีกรอบนะครับ ถ้าแกว่งลงมาอีกรอบก็จะเป็น triangle นะครับ ตรงนี้กลายเป็น triangle นะครับ เนาะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาตามดูกันว่า มันจะเป็นยังไงต่อไปในสัปดาห์หน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ